แม่ว่าจะเลี้ยงเมื่ออัน
สบายดีพี่น้อง
อยู่แค่โน่น
มาฮอดแม่ใหญ่อยู่ที่เรียบร้อย
สบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่กำลังเฮ็ดปลาแดก
พี่น้องเอ้ย
บักน้อยนะบ่ได้ปลาซิวรอบนี้นะแม่
เออ มันเบิดบ่ อันนี้ปลา
อันสิเฮ็ดแนวใดซะนี่นะ
นะ สิปาดเฮ็ดปลาแดก คือสิปาดตากนะ เขาว่าให้ตาก
ตากนะแล่นบ่มีแดด
คือตาก ตากมันก็สิเน่า
มันก็เน่าแหละ คันตากนะ คันว่าคั่วแล่แล้วใส่ตู้เย็นไว้นะคือ คันว่าสิไปตากนะบ่ได้กินดอก มันเน่า หากะมาฮอดพี่น้องเอ้ย ปลาน้องอาติอยู่กับพ่อมื้อนี้ อ้า
<laughs>
พี่น้อง สะออนซื่อๆดอก เฮาบ่กิน เฮาบ่กินปลาข่อพี่น้องเอ้ย ใหญ่พะโลพะงาน เฮ็ดลาบสด
ไหลคืน มันเต้นมันสมอง
เฮ็ดลาบสดกิน เฮาก็เอาแต่ปลาดุกหั่นแหละนำหมอเมือ ไว้จักกะถังเดียวนี่นะ
ถังตัวหนึ่ง ถังตัวหนึ่งนะ เขาบอกว่ามาหาแรงว่านี่
คือใส่น้ำให้มันหน่อยแท้
อันนี้หม้อปลาดุกยังบ่ได้ใส่ให้อีก คนมันน้ำดำ
ปลาดุกพี่น้องอันนี้
ปลาดุกมาไว้แต่มันเท่านั้นแหละ แม่มันคงจะเอาตามสิโตหัวไปแล้วสิไม่เอาอีก มันน่าจะเลยเอา
ถังนี่เด้สะ
อัน
โอ้ยแม่เอ้ย ตายสองสามโตแหละแม่
ปลาบักน้อยมาหาเรื่องว่านเนาะ โตหม้อนั่นน่ะ ปลาข่อน้อยโตส่ำโปมือ โปมือนี่มันเลือกไว้ มันสิไว้โต
สี่ถังสี่หม้อพี่น้อง โพดโพ บ่อึดแต่แนวอยู่แนวกิน
ปลากระดาษที่เขาสิหาข้าว
แม่ใหญ่เราว่าบ่อึดแต่อย่างดอก เราว่ากินแต่ปลาแล้วมันก็เบื่อเนาะพี่น้อง เฮ้อ บ่ให้เว้า ฮะ จักแล้วบ่ได้จอดเบิ่ง ฝนตกแล้วบ่ได้จอดเบิ่ง
ถามข่าวเถาะไปบ่ได้ก็ดี
เขาเจ้าตึกอยู่ห้วยน้อยพุ้น ของน้ำมันเต็มเบิดแถวนั้นนะ ใส่ห้ำใส่เกลือ
ปลาแดกมันพอเกลือพอห้ำ แม่น้องอ้ายก็เบิ่งคลิปนางแคทเด้อ เฮ็ดปลาแดกนี่ คำบ่เป็นเฮ็ดนี่
โอ้ย ผัว ฝนตก ผัวไปหาปลา สั่นสั่งเอาตั้งแต่อันปลาข่อกับปลาดุก ปลาขาวกับปลาเข็งอย่าเอามา สั่นเฮ็ดบ่เป็น
นี่ให้เบิ่งเอา นี่แม่เฮ็ดนี่ ใส่เกลือ พอเกลือ
ลูกกะไข้
บ่ได้ไข้อีอ้อมบ่
หมออ้อมไข้สองมื้อสามมื้อแล้วแม่หาพาไปเฮ็ดงานเสยว่าซั่น
โอ้ย
อะไรลอยพังยังเดี๋ยวนี้
เอื้อถ่ายคลิปมาลอย พอเกลือพอห้ำ
ซื้อเคสใหม่สิบ่เนี่ย
อืม เอาเฮ็ดออก
เอาเคสออก
ได้ขี้เดียดเลย
เอา บ่แวะมื้อหน้า
เมื่อย นั่งเลือกฮะก็เลือกแล้วได้นี่นะ
หาเกลือเกลือเลือกปลาชามเดียวกับบ่แล้วปลาแม่ไปลำเอา
แม่เจ้าคือบ่ให้บักแวไปซื้อเกลือขี้ท่าน่ะให้ ทง10,000กับทงบักใหญ่ๆนี่ เฮือนเอ้ยกันน่ะ
สิให้จะมาไว้กินเบิดเลยเด้นี่เขาได้ปลาอีกขนาดกันยังทงเดียวนี่ ปลานี่ให้หมูน้ำไผ่กับบ่ได้เกลือ ไผ่กับข้านออกบ้านน้อย มันเปื้อน ตะกั่วอียี่ก็ลงแน่หนาห่านบุกโค้งหันแล้วว่า
โอ้ยพุ่นอยู่แคมวาดพุ่น
บ่
น้ำแกงแล้วหัวประเดง
เขาอันห้วยโม่งน่ะเขาเจ้าเขาไปเก็บจิหล่อแซวๆ
โอ้ยบอกมันต่ำมันก็ขับถ่วงเนาะ
เห็นนั่น ลูกพ่อบ้านปั้นน่ะเอาลงจิหล่อได้เป็นร้อย200ไปเก็บน้ำแกง
ก็ไปเก็บน้ำแกงห้วย ว่า
วันนี้ลาบ
โอ้ยมาทำคนบ่ได้ซื้อเล็กเนาะบาท
เฮาก็สิออกเมื่อหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
สั่งให้ว่า
เมื่อเบิ่งน้ำแกงว่าซั่น
สั่งให้ว้าว
มีแต่ปูแต่ปลาแม่ใหญ่เฮ็ดปลาแดกแม่ใส่น้ำสิหลายๆแหน่
เอาแล้ว
มันแหละ ห้ำหั้นแหละบ่เป็นตาเฮาว่ะ
ห้ามบ่จะเกะห้ามบ่จะเกะว่า คันเราเห็ดประเดกเห็ดห้ามเกะ ปุ๊บ กระปุกประเดกอยู่ในไปให้พี่น้องเบิ่ง
เบิร์ดปะโล
ได้ปุกไป
หลายปุ๊บเลยแหละ
หาก็ได้เมื่อคืนนี่บ่หรือว่าแนวใด
โอ้ยได้ ต้องทะลุแต่ทุก
หาก็ได้สองปุกแหวสามมาแต่ใส่ปุ่นพี่น้องกระปุกปลาแดก ปลาซิวปลาขาวมน ปลาขอปลาดุกปลาลงน้ำกันได้เบิด แล้วแต่ ของบ่แล้วเฮาก็ลวกกิน
ฮะ
เฮาสิออกมื้อหน้าพุ่นแหล้วคะแนนนี่พ้นเอื้อนอีกแล้วพี่น้องตอนเฮามาน่ะแจ้งแนวนี้แหละมาฮอดบ้านน้อยเพราะว่ามาฮอดบ้านน้องมอดเพราะว่าห้ำเฮา เฮาสิออกมื้อหน้าหม่องเขาตึกสะดุ้งถ้าแม่ว่าเจไปแหว
ไปนั่นละเด้อคน
มันหนาวเขาลงไปเบิ่งในน้ำมันเขาตื้อของบหลายบ่คือตะกี้
เฮ้ออยู่หน้าพุ่น
ไปบักนั่นละเด้อ
มันหนาวบ่ไหว
คนหายเด้อเด้อ คนแห่งบ่ผิว
บ่ให้ดอก
ป้าคนแห่งเมื่อได้ เต็มแล้วก็เมื่อ หาลูกหาเต้า เป็นว่าน้ำทางเรือมาน้ำแกงก็เมื่อบ่ได้มีแต่ย่างได้อะไร
พูน นอน สิออกไปเบิ่งซุมเพิ่นยามหลีอยู่นา
ฮะ ก็ย่อมากกับปุ๊กประเดะนี่นะให้หลุดมือเด้อโตบ่เต็มน่ะ บ่ได้ใส่เต็ม
เอามาหลุดมือได้จ้ะ
ฮะ
หลุดมือกะแตก
ไว้ไปหลุดมือมันก็ไปคนละที่หมดแล้ว
เอาใส่มันเบิดน่ะแม่ในถ้วยนะแม่นเฮียงโอ้ยหมวกกระเปียก
น่าจะเป็นสมิงนั่นแหละ
เพื่อมันมึงใส่อันโรดีน้ำบ่เนี่ย ลงมาใส่ปิ้งปลาเนี่ย
บ่นะใส่เกลือ
เอาก็เอายับมาใกล้ๆพูดเถอะพี่
อายับมาแวอีแม่อัดปุกปลาแดกบ่เจ็บ
เออใส่ข้าวเลยนะคะ เอออย่าย่ออย่าย่อใช้ทำ
เห็นเนี่ย
ท่านใส่ไม้ใหญ่จะได้เต็มแม่งอันนี้เป็นสีสม
เอามันเต็มนี่แหละสิไปใส่ใส่บัดนี้
ใช่ ทำทางปลาเลย โอ้ยใส่ไม้มันเป็นแมงสีสม
ยังก็แม่กี่ส
เป็นแมงสีสมแล้วเป็นไข่เป็นบ่อเป็นบ่อ
อืม
เดี๋ยวเนาะเผื่อมันปู
หน่วยปูมันก็สิปูมแห้งเถอะบ่
ว่า
พอแล้ว
ก็แล่ละบีมันออกแล้ว เพื่อเอาออกพอ
มันสิ ปลาคอก็มันสิเป็นหยังของบ่แล้วแหละเฮากัน ลวกใส่นั่นใส่นี่อีกอะ
กูอยากจะมัน
อะเก้ยจำปลาแดกน่ะนะปลาแดกปลาซิวก็สิจำ
ว่าอีส่วนกูมันมักนะ ลงไปตาย
เอา เขาเจ้าหากะแก่ อันไม้เลียนลำ
ยาสูบนะครับ ไม่ได้ล่ำใช้
บ้านน้ำหัวค่ำตาย
แก้ว
แม่นแม่น
โอ้
แก้วพี่บ้าตะกี้น่ะ
แดงช่องขาวน่ะ
เอาไป
ไปบำบัด
โอ้ยจะบำบัดโอ้ยมันเสียเวลายังคนมัน
มันก็พ้นตกแน่เฮ้ยเนาะ สิใส่กระถางดำบัด
กระทั่ง
จะคือบ่เทใส่กระถางดำหมดน่ะแม่ ในกระปุกน่ะ ให้มันเต็มกระถางดำมันได้อีกยังใส่กระปุกบัดนี้
คือว่าที่เพิ่นเอากระทั่งอัน อ้ายเกี่ยวมันมาเนี่ยกลัวไปกระปุกเพิ่นอันทั้งเพิ่นเอาไปใส่ คือเพิ่น เกี่ยวเออใส่เราลง ไปเขาเจ้ามันยังใส่ปลา เอาปลาขึ้นเอาขึ้นมาของเก่า แล่นขึ้นตัวนี้เบิดบ่
จักแล้วเฮ้ย กำเทื่อนกะลงกระปุกนี่กับในหม้อหันแล้วก็มันได้เทื่อหน้าแล้วก็ใส่กระปุก
มันสิได้บ่ได้ดอกแบบนี้ คันได้ก็น้ำโยกขึ้นเด้อ กูหลัวมันลงเบิดแล้วแถวหน้าไห้กกเสือกนั่น ปลาแหลนอีท่อนว่าคืนนี่นะ
มันอันนั้น
ปลาดุกปลาคอ
มันน้ำยุแล้วเดี๋ยวนี้น้ำยุแต่เช้าพู้นมันละบ่ได้เนาะ
มันน้ำโยกแต่เช้าคุณ ยามได้เถือเดียว